ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอวาสจะมา pick a deck ดูดวงทายใจในหัวข้อกราฟชีวิตนะคะ เราจะมาดูดวงกราฟชีวิตกัน ในวัย ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะคะ ดวงของเราสิ่งที่จะถาโถมด้านความสุขคืออะไร โอ้ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะคะ ดวงของเราจะมีความสุขที่จะถูกถาโถมเข้ามามีแต่เรื่องดีๆ ความสุขดีๆ รอยยิ้ม ความสำเร็จอะไรที่จะถาโถมเข้ามาในวัยของเรานะคะ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุเมื่อไรที่คุณมาเจอคลิปนี้ นั่นหมายความว่าดวงของคุณชักนำให้เกิดการพบเจอกัน ไม่มีอะไรบังเอิญเมื่อคุณค้นหาความตอบ ความเชื่อ ความ โลกแห่งการพยากรณ์ก็จะให้คำตอบเหล่านี้กับคุณ ขอแค่คุณมีความเชื่อและเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ กองไพ่ที่อยู่ตรงนี้สามกอง เมื่อไหร่ที่คุณต้องการคำตอบ พศไหน ปีไหนเจอคลิปนี้คุณจะได้คำตอบแน่นอนค่ะ กองแรกนะคะ เป็นผู้หญิงวิ่งออกจากรั้วอย่างมีความสุข จำไว้นะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ความสุขที่จะถาโถมเข้าหาคุณมากมายทวีคูณคือเรื่องใดนะคะ อันนี้คือผู้หญิงวิ่งออกจากบ้านไปวิ่ง walking away ไปหนทางที่มีความสุขความสำเร็จนะคะ ผู้หญิงคนนี้ที่เต็มไปด้วยแนวคิดมองโลกบวกนะคะ ลองดูซิภาพใบนี้ชอบหรือเปล่านะคะ ถือดอกไม้อยู่กับธรรมชาติ และใบสุดท้ายนะคะ ผู้หญิงที่มีความสุขในเรื่องของการรักสวยรักงาม ประทินโฉม การเงิน การงาน ไม่ต้องดูความหมายค่ะ คุณชอบภาพไหน อ่า เปรียบเทียบให้ค่ะ ในวัย ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ใช้หัวใจดู คุณชอบภาพไหน คุณจำไว้ให้ดีนะคะ ชอบจำให้ดี ภาพแรกนะคะ กองแรกค่ะ ภาพที่สอง ถือดอกกุหลาบ ดอกไม้ สีบานเย็น กองที่สองค่ะ และภาพที่สาม ผู้หญิงใส่ชุดสีม่วง กองที่สามค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราขออนุญาตเก็บกอง สีม่วงก่อนนะ และเก็บกองที่เป็นผู้หญิงถือดอกไม้นะคะ ถือดอกไม้เก็บก่อนนะจ๊ะ ในวัย ห้าสิบ กราฟชีวิตของคุณ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ความสุขด้านใดจะถาโถมทวีคูณทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นในช่วงวัยนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ หมอว่าเชื่อว่าการที่เราคิดดีเชื่อแต่สิ่งที่ดี เชื่อแต่สิ่งที่บวกก็จะดึงดูด สิ่งบวกบวกกลับเข้ามาหาเรา ถูกต้องไหมคะ เราเลือกที่จะพาตัวเองไปในจุดที่ติดลบ เราก็จะเจอแต่สิ่งลบๆ แต่เราเลือกที่จะเดินไปหาพระธรรม เดินไปหาความสุข เดินไปหาธรรมชาติ คุณก็จะได้พลังบวกจากธรรมชาติ ได้การรู้จักการปล่อยวางจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะแบบ โอ้โห ทุกข์เหลือเกิน เลือกที่จะเดินไปทางลบ เลือกไปกินเหล้าเมายา ก็เสียเงินเสียทองเสียตัวเสียความรู้สึกโดนหลอกได้อีก มันอยู่ที่คุณจะดึงดูดด้านไหน ก่อนอื่นคุณต้องคิดบวกก่อน เขาเรียกว่ากฎของแรงดึงดูดค่ะ law of attraction นะคะ เดี๋ยวหมอวาสจะสอนในคลิปต่อๆไปนะ การขอเงินจากจักรวาลนะคะ ได้สำเร็จไหม ถ้าหมอวาสไม่มีประสบการณ์หมอวาสไม่มาสอนนะคะ มาเรามาดูนะคะ ในวัย ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า สิ่งที่คุณจะเจอ การเตรียมความพร้อม ความสุขที่จะถาโถมเข้ามาหาคุณ walking away นะคะ ดูซิจะมีอะไรบ้างหนอ ความสุขต้องวิ่งใส่คุณสิคะในวัยนั้น แต่ว่าความสุขในวัยนั้นจะเกิดขึ้นได้ มันต้องอยู่จากปัจจุบันของเราในอายุปัจจุบันที่ต้องสั่งสมนะคะ ทำบุญก็สะสมบุญ อยากมีเงินก็สะสมเงิน อยากมีความสุขก็ต้องสะสมความสุข อยากอยู่บ้านหลังใหญ่ก็ต้องแสวงหาให้ได้มาซึ่งบ้านหลังใหญ่ อยากมีความสุข นี่คือสิ่งที่หมอวาสอยากจะบอกนะคะ เพราะฉะนั้นดึงดูดเอาไว้ คนที่เลือกกองนี้ผู้หญิงกำลังวิ่งแบบนี้นะคะ walk away แบบนี้ คุณเลือกกองนี้ช่วงวัย ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า กราฟชีวิตของคุณไปในทิศทางที่บวกนะ บวกในเรื่องไหน บวกในเรื่องงานค่ะนะคะ ไพ่ของคุณได้เป็นหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านี่คือเอาอยู่ละ จับอยู่หมดละ เข้าใจชีวิต เข้าใจการทำงาน มองออก มองกึ๋นคนออกละ เริ่มมีความสุขในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า และถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง โอ้โห เหรียญเก้า มั่งคั่ง คุณมีลูกหลาน ลูกหลานจะกลับมานะคะ จะกลับมาแล้วก็เกื้อกูลคุณ มา มาอยู่ คือคุณจะอยู่ในกลุ่มที่มีความอบอุ่น ถึงลูกหลานจะอยู่หอหรืออะไร เขาจะหมั่นโทรหาคุณค่ะ คุณเหมือน เหมือนแบบเป็น center เหมือนเป็นแนวทาง เหมือนมีคุณแล้ว เออ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถเข้ามาหาคุณได้ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับที่จะถาโถมเข้ามา การช่วยลูกหลานให้ประสบความสำเร็จ การช่วยให้ เอ่อ ตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความสุข เพราะอะไร ประสบการณ์คุณบ่มเพาะมาค่ะ แต่อย่างที่บอกมันมีสิ่งหนึ่งที่มันอึดอัดใจสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้คือ เมื่อคุณมีเงิน เมื่อคุณมีงานที่เอาอยู่ เมื่อคุณมีความมั่นคงในตัวเอง และคุณมีลูกหลาน ไพ่กองนี้บ่งบอกว่าความรักไม่จีรัง ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าไพ่สามดาบปักหัวใจ อ่า เขาเรียกความรักเนี่ย เวลามันเรารักใครมากๆเนี่ย เวลาที่เราผิดหวังมันเหมือนดาบที่มันแทงทะลุถึงหัวใจเนาะ มันก็เลยเหมือนบอกว่าคุณเป็นคนมีทรัพย์ คุณเป็นคนที่ลูกหลานน่ารักใส่ใจคุณ คุณใส่ใจลูกหลาน งานการดี แต่ว่าความรักอาจจะสวนทาง อืม เพราะฉะนั้นจะฟังไหมล่ะ ความรักมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา แต่แปลก คุณ คุณที่เลือกไพ่กองเนี้ย ไม่มีรักก็ได้ ขอมีทรัพย์ ขอมีงานที่ดี ขอให้ลูกหลานดี โอเค ดาบหนึ่งผ่านวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่าง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คนเลือกไพ่กองนี้ ถ้าคุณยังอยากมีความรักอยู่ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างบุญบารมีเกี่ยวกับเด็กนะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กสงเคราะห์เด็กไม่ไม่จำเป็นต้องเอาเด็กมาอุปถัมภ์เป็นลูกบุญธรรมไม่ใช่ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า ไปบริจาคของให้เด็กยากไร้เด็กขาดแคลนเสื้อผ้าเด็กอยากได้ทุนการศึกษาเนี่ยอันนี้คุณสามารถที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และบุญเนี้ยจะสะสมไปถึงความสุขในบั้นปลายชีวิตคุณด้วยเพราะว่าเหมือนกับคนที่เลือกไพ่กองนี้อย่าว่ากันนะคะหมอวาสอ่านตามหน้าไพ่อาจจะมีทุกอย่างยกเว้นความรักที่ดี ถ้วยห้ารักที่ตัดไม่ขาดมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทิฏฐิมานะ การอยู่ด้วยกันหรือว่าจุดอิ่มตัวต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปความรักไม่ work แต่ลูกหลานดีเงินทองเป็นกองเป็นกองให้คุณได้หยิบใช้นะคะและลูกหลานลูกของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะนำเงินมาให้คุณหรือเป็นเด็กที่เขาเรียกว่า รู้จักคิดรู้จักแสวงหาและรู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์รู้จักที่จะเรียนรู้ มานะเพื่อให้ได้มาซึ่งอาชีพที่มั่นคงคุณมีลูกหลานดีค่ะ คุณมีอาชีพคุณมีเงินที่ดีคุณจากไปไหนคุณได้ไป แต่ว่ามันเหมือนโฮมโลนไพ่ใบนี้นะคะมันเป็นไพ่แบบว่าผู้หญิงแกร่งที่ไม่ง้อแล้วคุณตกไพ่ราชินีแห่งเงินตราด้วยนั่นหมายความว่าคุณมีทรัพย์คุณมีเงินเก็บและคุณมีเจ้าของกิจการอาจจะมีห้างร้านเล็กๆมีร้านขายของชำคือคุณสามารถหาเงินด้วยตัวของคุณเองได้ในบั้นปลายชีวิตแถมลูกหลานดีอีกนะคะและคุณเป็นคนใจเด็ด กลายเป็นหญิงแต่จิตใจมีความเข้มแข็งมี ด้วยวัย ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คุณค่อนข้างเด็ดขาดการงานคุณก็ทะลุปลุกโป่งอุปสรรคที่ผ่านมาคุณผ่านมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นบั้นปลายชีวิตคุณเลือกที่จะท่องเที่ยวไปในต่างแดนมีเพื่อนใหม่มีมิตรภาพใหม่ๆเพราะฉะนั้นมันเหมือนความรักคุณมันสวนทางทุกสิ่งมันดีความรักจึงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะกระท่อนกระแท่นหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่าความรักอาจจะเป็นเราคนเดียวที่อยู่ เป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมองแล้วความสุขมันเยอะนะ มันมันเยอะมากๆเลยแต่ว่าในเรื่องของหัวใจอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันหัวใจของคุณความรักของคุณ มันไม่สมบูรณ์ค่ะแต่อย่างอื่นมันดีคุณโอเคไหม และมีแนวโน้มว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ง้อไม่ง้อใครด้วยในบั้นปลายชีวิตฉันมีลำแข้งฉันมีแขนฉันมีขาฉันมีสุขภาพที่ดีฉันจะไปไหนก็ได้ด้วยเงินของฉัน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่คุณจะทิ้งสามีไว้ที่บ้านแล้วคุณก็ไปเที่ยวทิ้งสามีไว้ที่บ้านแล้วคุณก็ไปเที่ยวทริปต่างประเทศหรือว่าทำตัวเป็นช้างเท้าหน้าทำธุรกิจธุรกิจให้สามีอยู่บ้านไปอันนี้ละค่ะหมายถึงว่าความรักอาจจะไม่สมบูรณ์อยู่ด้วยกัน แต่มันก็คือตามหน้าที่ แบบ ให้คุณเป็นช้างเท้าหน้าประมาณนี้ เพราะฉะนั้นฟังแล้วได้แนวคิดได้แนวทาง ได้แนวทางวิธีการทำบุญเพื่อให้ความรักมันดีก็คือทำบุญสงเคราะห์กับเด็กนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณ ห้าสิบ อยู่จนถึง ห้าสิบเก้า แล้วคุณเข้ามาในจังหวะนี้พอดี ช่วงกราฟชีวิตนี้จำไว้ curve ชีวิตของเรามันมีอยู่ประมาณ ห้า ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ถ้าวันใดมันเกิดอย่างที่หมอวาสบอก ขอให้คุณทำใจไว้เลยว่ายังไงคุณก็มีตังค์ คุณมีทรัพย์กองอยู่ตรงแทบเท้าเลย เพราะฉะนั้นถือว่าแลกแลกเปลี่ยนกันไป จำเอาไว้คะ โอ้โห หมอวาสค่ะ คนเรามันต้อง lucky in game สิ มันต้อง lucky in love สิ อ้าว ถูกต้อง แต่ตั้งแต่สถิติที่หมอวาสดูมา ไม่งั้นดาราคนไหนที่รวยล้นฟ้าทำไมก็ถึงเลิกกัน ภาพลักษณ์เขาดูดีมาก ถูกต้องไหม หมอวาสจะบอกว่าคนที่ lucky in game lucky in love เสมอกันเนี่ย ไม่มีนะคะ ไม่มีจากประสบการณ์ ทุกอย่างมันจะลดหลั่น มันจะถอยหน้าถอยหลังกันอยู่ประมาณนี้ ถ้าข่าวช่วงนี้ความรักดีการงานก็จะนิ่งๆ บางคนก็ทรงๆ บางคนก็ ยอดตก มันมันแล้วแต่ไม่มีใครโอ้ยดีทุกเรื่อง ขออนุญาตยกยกคำหนึ่งนะคะ ในในในการศึกษาของหมอว่าคือพระพุทธเจ้าท่านอะทุกอย่างท่านสมบูรณ์แบบทำไมท่านถึงต้องถอยออกมาเพื่ออยู่ในโลกของสัจธรรมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไร เดินหน้าไปพร้อมๆ สุขสำเร็จสมหวัง บางคนมีความสุขล้นฟ้าลูกหลานดีรวยเลยแต่สุขภาพไม่ดีก็มี ดังที่เป็นข่าว นั่นแหละค่ะ หมอวาสถึงได้บอกว่าคุณเนี่ยจะถาโถมความสุขทวีคูณมาเรื่องของการงานการเงินสุขภาพ ลูกญาติพี่น้องลูกหลานดี แต่ความรักอาจไม่สมบูรณ์แบบค่ะ นี่คือช่วงอายุของคุณ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูกองนะคะ ผู้หญิงที่ ผู้หญิงไหนไหนไหนเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ เก็บไพ่ก่อนนะ เรามาดูผู้หญิงที่ถือดอกไม้กันดีกว่านะคะ ผู้หญิงถือดอกไม้เป็นยังไงบ้าง ดวงอายุของคุณกราฟชีวิตช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะคะ ทำบุญสิ่งไหนสำคัญที่พบปัจจุบันถ้ายังไม่ถึง ห้าสิบ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความสามารถอยากได้บ้านสร้างบ้าน อยากได้รถหมั่นเก็บออมนะคะ อยากได้ของมีค่ามันต้องเก็บมันต้องสะสมแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คุณก็จะสมหวัง เวลามีค่ะ โอ้โห ช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คนที่เลือกไพ่ผู้หญิงถือดอกไม้ ความสุขด้านไหนจะถาโถมทวีคูณเข้าหาคุณกันแน่คะ แม้อายุมากก็ยังคิดมากนะคะ เป็นสาวรุ่นก็ยังคิดมากนะ พอ ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ก็ยังคิดเก่งอีก ยังไงคะคุณ นะ ยังไงเนาะ มา เดี๋ยวหมอวาสจะ พยากรณ์ให้นะคะ ชีวิตคุณ อืม ดาบหนึ่ง เมื่อก่อนเมื่อกี้ก็ดาบหนึ่งนะคะ อะไรยากๆก็ผ่านมาแล้ว วิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็ผ่านมาแล้ว การรับมือกับปัญหาอะไรก็ผ่านมาแล้ว อุปสรรคต่างๆนานา คุณก็ผ่านมาหมดแล้ว แล้วถามว่ารู้หมดไหม หมอวาสมองว่าคุณก็เก่งในการแก้ปัญหาระดับหนึ่งในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า แต่ว่า ความสุขของคุณเนี่ยมันจะถูกลดน้อยถอยลงนะ เพราะว่าการที่คุณเป็นคนขี้กังวล ยิ่งอายุมาก หรือว่ายิ่งช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คุณจะมีเรื่องให้กังวลนู่นนี่นั่น เป็นห่วงหลานบ้างแหละ เป็นห่วงลูกบ้างแหละ เป็นห่วงคนนู้นคนนี้บ้างแหละ มันเป็นจะเป็นยังไง มันจะอะไรยังไง อุ้ยอย่าไปคิดแทนเขานะคะ บั่นทอนในเรื่องของตัวเองมากๆ และช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คนที่เลือกไพ่กองนี้ เอาเป็นว่าหมอวาสเตือนก่อน เดี๋ยวเข้าไปฟังความสุขแบบปิดท้ายแบบ happy ending สิ่งที่หมอวาสเตือนคือการคิดมากของคุณมันเยอะมาก สอง สุขภาพของคุณจะมา นี่คือสองสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับมือ จากประสบการณ์ ตอนนี้ถ้าคุณยังมาดูคลิปนี้ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้ช่วงอายุ สี่สิบ หมั่นรักษาสุขภาพ ตรวจสุขภาพ ออกกำลังกาย เพื่ออะไรครับ เพื่ออนาคตของอายุเรา เวลาเราเข้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้า มันจะได้แข็งแรงมากกว่า คนอายุที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังอาหารการกินสุขภาพร่างกายน้ำหนักนะคะ การนอนไม่หลับการนอนดึก การคิดมาก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า เรามาดูความสุขที่จะทวีคูณถาโถมเข้ากับคุณคือเรื่องอะไร ความ โอ้โห นี่คุณนี่ติดคิดมากนะเนี่ย ชอบคิดล่วงหน้านะ ยังไม่เกิดเลยเอาไปคิดเยอะแล้ว ปะติดปะต่อเรื่องนะ คุณนะ อย่าคิดเยอะนะคะ ลูกหลานเขาก็มีวิถีชีวิตของเขา แม้ก่อนจะไป happy ending ขอวกกลับนิดนึง ลูกหลานเขาก็มีวิถีชีวิตของเขา ลูกเขาก็มีแนวทางของเขา คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณรู้ว่าอุปสรรคมันยากแค่ไหนในชีวิต โลกใบนี้มันไม่ได้มีอะไรโรยด้วยกลีบกุหลาบ คุณรู้หมด แต่เขาไม่รู้ เมื่อเขาไม่รู้ เด็กรุ่นใหม่ลูกเราหลานเรา มันก็ไม่แปลกที่อยากจะลองเรียนรู้ อยากจะลองเจ็บปวด เชื่อเราก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอลองดู มันจะเป็นเหมือนกันเหรอ นี่คือเด็กรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นคุณเป็นห่วงได้ แต่อย่าเอาเรื่องเขามาเป็นทั้งหมดของชีวิตแบบคิดมากคิดหนักจนบั่นทอนสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะคุณ ห้าสิบ ห้าสิบเก้า เรื่องของสุขภาพคุณจะมา คนที่เลือกไพ่กองนี้นะ มาดูความสุขดีกว่าเนอะ ความสุขลูกหลานน่ารักค่ะ เพราะว่าความน่ารักนี่แหละ ยิ่งลูกสาวคุณยิ่งห่วง ยิ่งหลานสาวคุณยิ่งห่วง หลานนี่ห่วงหนักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณห่วงแต่ความพอดี เพราะหลานน่ารัก แล้วคุณมองว่าสังคมเดี๋ยวนี้มันโหดร้าย คุณก็พยายามสยายปีกปกป้องเขา มันก็เลยทำให้คุณคิดมากนะคะ โดยรวมความสุขที่มีคือครอบครัวค่ะ คุณมีโอกาสได้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ได้เลี้ยงลูก ได้เลี้ยงหลาน ได้นับหนึ่ง ได้ดูวิวัฒนาการของลูกหลาน อันนี้คือสิ่งที่คุณมีโอกาสเจอ แล้วมันก็เป็นความสุขของคุณนะคะ ดวงของคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะไป ในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างแดนไหม จริงๆแล้วอ่ะดวงคุณอ่ะมีโอกาสที่สามีก็จะดูแล take care ดี แต่ไม่อยากให้ดูแลเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะ อยากให้ดูแลและพากันไปเที่ยวมากกว่า ตัวคุณบางครั้งก็ติดบ้านนะคะ แต่ช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า แฟนของคุณนะคะ สามีของคุณหรือว่าคนที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยอยากจะพาคุณไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ อยากจะหาเวลาพักผ่อน เงินเราก็มีแล้ว ความสุขเราก็มีแล้ว อย่าเครียดกับชีวิตนะ เตรียมตัวไปเที่ยวหาความสุขหาความสำราญอะไรที่ไม่เคยทำ คุณจะหามาทำ เช่น ไม่เคยต่างไปต่างประเทศ คนที่เลือกไพ่กองนี้ก็จะไปต่างประเทศ ไม่เคยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้คุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาในวัย ห้าสิบ กว่าๆถึง ห้าสิบเก้า อยากมีความรัก แต่ไม่เคยเปิดใจคุยกับฝรั่งบางค่า คุณจะได้นับหนึ่งในการเริ่มคุยกับฝรั่ง อืม ถือว่าใช้ได้ในการเริ่มต้นชีวิตนะคะ และคุณก็จะเริ่ม อ่า เขาเรียกว่า มองหาความรักอีกครั้งในสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่เป็นแม่ม่ายพ่อม่ายวัย ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คุณยังแสวงหาความรักก็มีโอกาสเจอความรักที่ดี แต่คุณเป็นคนติดคิดมากแค่นั้นเองนะคะ การเงินการทองเป็นไงดีนะ แต่เป็นดีในเรื่องของคู่อุปถัมภ์อ่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากให้ถึงวัยนั้นแล้วมีแต่ต้องพึ่งพาเงินของของสามีหรือของภรรยา วันนี้คุณจงเร่งสะสมเงินทองเพื่ออนาคตของคุณจะได้ happy ending นะคะ หมอวาสเตือนไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นรีบทำ แต่ถ้าคนมาดูคลิปนี้อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นั่นหมายความว่าหยุดคิดมาก ระวังสุขภาพ สามีก็ดูแลเอ็นดูแลดี แต่ถ้าคุณบอกว่าเลิกกับสามีแล้ว เขาก็ยังช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้างอยู่ดี หมอวาสถึงได้เตือนไงคะว่าไม่ว่า คุณก็จะมีดวงอุปถัมภ์อยู่ดีค่ะ ไม่ได้ตกระกำลำบาก คือจะมีคน support ในเรื่องของการเงินนะคะ หมอวาสมองว่าจงหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงในวัยที่คุณยังมีแรง อย่าล้มหมอนนอนเสื่อแบบนี้ อย่าป่วยเป็นโรคสุขภาพ ซื้อประกันได้ซื้อทิ้งไปเลยค่ะ ดวงคุณมีโอกาสป่วยแน่นอนอยู่แล้ว ป่วยในสิ่งที่ เฮ้ย ฉันแข็งแรงมาตลอด ฉันไม่เคย admit ฉันไม่เคยป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพเพื่อไม่ให้มันเกิดนะคะ อยากเปิดใจ อยากเรียนรู้คบฝรั่งคุยกับฝรั่งทำได้เลย เพราะว่าชีวิตของคุณนับหนึ่งตลอดเวลา นั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะมีความสุขทางกายวาจาและใจกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ความสุขใหม่ๆ เพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้ไม่เครียดและกังวล คุณเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ นิ่งแล้วเครียด นอนนิ่งไม่ได้ นอนนิ่งแล้วก็เครียด อยู่คนเดียวก็ไม่ได้ อยู่คนเดียวแล้วเครียด เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากอยู่คนเดียวจงหากิจกรรมทำ มีความสุข ไม่เคยไปเข้ากลุ่มสมาคมกับใครก็ไปเข้าซะ นี่คือความสุข แต่เป็นความสุขที่คุณต้องหามาด้วยตัวของคุณเอง แสวงหาและพาตัวเองออกจาก safe zone ออกจากบ้านของคุณ ไปอะ เขามีชมรมออกกำลังกาย คุณก็ไป เขามีชมรมธรรมะ คุณก็ไป เขามีชมรมโยคะ ทำตามใจตัวเอง คุณจะมีเวลาทำตามใจตัวเองมากมายก่ายกองเลยค่ะ ขอให้คุณทำตรงนั้น มันจะลดทอนความคิดมากของคุณได้ คุณมีความสุขกับครอบครัว คุณมีความสุขกับสามี หรือว่าสามีแยกทางแต่สามีก็จะมีแววอุปถัมภ์ หรือว่าถ้าคุณอยากติดต่อคุยกับฝรั่งมันก็มีโอกาสจะเจอคู่ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่มีความสุขสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ นี่คือความสุขที่มันถาโถมเข้ามา แต่เป็นความสุขที่คุณต้องผลิตมันด้วยตัวของคุณเอง ผลิต คุณอย่ารอให้คนอื่นนำมาโยนความสุขมาให้ เอ่อ เอาความสุขมาโยนใส่เรา คุณต้องหาความสุขให้ใจสุขกายก็จะสุขตามจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะฉะนั้นจงหาความสุขอยากทำอะไรทำบนพื้นฐานของความพอดี บนพื้นฐานของการเงิน การทองของคุณอย่างพอดีพอเหมาะคุณจะมีความสุขค่ะ ทำตามนี้นะคะ รับรองดีช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า เตือนเรื่องคิดมากค่ะ อืม ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของกลุ่มก้อน สุดท้ายผู้หญิงใส่ชุดสีม่วงนะคะอ่าผู้หญิงใส่ชุดสีม่วง วัย ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ความสุขด้านใดจะทวีโคม ทวี ทวีถาโถม เออ ทวีถาโถมกันเข้ามาเลยนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ของคุณแบบภาพรวมเนาะ ความสุขด้านใดคะหมอวาด มา เราไปลุ้นไปพร้อมๆกับ ว้าว โอ้ Ten of Pentacles นี่ สิบ เหรียญเลยนะคะ สมแล้วเป็น women เป็น woman เอ่อ woman holding a coin นะคะ ผู้หญิงที่ถือเงิน ผู้หญิงที่มองว่าฉันรวย ฉันต้องรวยเสเออ บั้นปลายชีวิตฉันต้องรวยเสถูกต้องค่ะ ได้จัดไป คุณมีดวงเป็น อ่า ได้ทำอาชีพที่มา จากความสามารถส่วนตัว บางทีบั้นปลายชีวิต คุณคนเก่งขนม คุณจะได้รายรับจากขนมเยอะ บั้นปลายชีวิตคุณเป็นคนมีความสามารถด้านการสอนเนาะ ช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า เนาะ ไม่ใช่บั้นปลายชีวิตเนาะ ช่วง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คุณก็อาจจะเปิดสอนพิเศษ คือเป็นคุณเป็น เทพแห่งเงินตาเลยค่ะ คุณสามารถผลิตเงิน แล้วคุณมีความสุขในการหาเงินช่วงแบบแสดงว่าช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า คนที่ดูคลิปนี้วัยนี้บอกได้เลยนะ คุณจะมีความสุขกับการใช้เงินที่คุณหามาได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนซื้อบ้านซื้อคอนโด ซื้ออสังหาริมทรัพย์คุณก็มีสิทธิ์ลุ้น โอ้โห เงิน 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 โอ้ว้าว แต่ว่าเงินที่หามาได้มักจะมาจากความสามารถเฉพาะตัวของคุณ ความสามารถจากความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถจากการวางแผนอย่างรัดกุมในการเก็บเงินเพื่ออนาคตอย่างรัดกุม ดวงของคุณมีเกณฑ์ท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างมีความสุขใช้เงินเที่ยวรอบโลกเลย ใช้เงินอย่างมีความสุข ดวงความรักเป็นยังไง ความรักต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ความรักของคุณจะมีโอกาสเหมือนแบบ เอ่อ ช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะ ความรักจะมีโอกาสที่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่สาม หรือว่ามีคน มี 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 มีคนมาจีบคุณ แต่ว่าเขามีพันธะอยู่แล้ว เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณยังไม่มีความรัก คุณดวงของคุณก็มีโอกาสเจอพ่อม่ายแม่ม่าย แต่ถ้าดวงคุณมีความรักอยู่แล้ว ความรักของคุณอาจจะแปลกๆนิดนึง คือบางทีเราอาจจะเป็นบ้านหลังที่สองอืม แบบนั้น แต่ถ้าคุณไม่ใช่ทั้งสองแบบเลยนะคะ ไม่ใช่ทั้งสองแบบ นั่นหมายความว่าดวงของคุณต้องพลิกชีวิตด้วยตัวเอง ในวัยที่สี่สิบห้าปลายๆคุณต้องหาเงินตั้ง สี่สิบ และ สี่สิบสอง เนี่ย คุณต้องหาเงินละ เก็บเงิน ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คุณจะใช้เงินอย่างมีความสุข ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณมีเซนส์อยู่แล้วค่ะ คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถด้านไหนหมอดูก็ทำได้ อาจารย์สอนก็เป็นได้ นักออกแบบเสื้อผ้าตกแต่งเสื้อผ้า โอ้ อะไรที่เป็นความสามารถที่มาจากแก่นแท้ จากพื้นฐานดวงของคุณ ความสามารถคุณจะพอกพูนทวีคูณ นำมาซึ่งรายได้ทวีคูณเลยค่ะ โค้ชไลชิ่งอะไรคุณก็เป็นได้หมดนะคะ โอ้โห ดูนี่ King of One หนึ่งไม้เท้า สุดยอดของเจ้าของกิจการ สุดยอดของร้านค้า สุดยอดของแนวทางในการทำงาน สามไม้เท้า มีมุมมองขยับขยายสาขา ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ชีวิตคุณจะบูมเรื่องของการเงินกับการงาน มีความสุข มีตัวเลือกเข้ามาในความรัก ถ้ายัง ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ยังเป็นคนโสดอยู่นะ มีคนมาให้คุณเลือก แต่ต้องระวังเลือกดีๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่คุณจะเจอคนที่มีพันธะผูกพัน พ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้นะคะ เอาแค่พ่อม่ายแม่ม่ายที่เลิกกันแล้วนะ แต่อย่าคุณอย่าไปผิดศีลนะ ถ้าผิดศีลแล้วตรงนี้มันจะหาย อ่า บอกไว้ก่อน ไพ่สองถ้วยความรักก็เด่น ความรักก็มีโอกาสเกิดขึ้นจากพ่อม่ายแม่ม่าย ดวงการเงิน โอ้โห ราชาแห่งงาน ราชาแห่งเงินตรา แล้วอัศวินลูกได้ลูกดีด้วยนะคะ ลูก เอ่อ เพนติคอลเนี่ย ลูกถือว่าเกื้อกูลคุณแม่ คุณพ่อ ลูกพร้อมที่จะกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย นี่คุณพ่อคุณแม่จริงๆแล้วตัวคุณที่คุณดูคลิปนี้อยู่คุณก็มีตังค์อยู่แล้วนะ แต่คุณบอกว่าไม่มี ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ จงผลักดันตัวเองเดี๋ยวนี้ เวลาที่โชคมันดีอ่ะ มันจะเด้งคูณสอง สมมติว่าหมอวาดบอก ห้าสิบ ห้าสิบเก้า คุณดวงดีนะ ในเรื่องของการงานเงินทวีคูณเลย เนี่ยเงินมันมหาศาลเลยนะ เอ่อ แล้วแต่ภพดวงของแต่ละคนด้วย แล้วคุณก็แบบโอ๊ยหมอว่าทายมาว่าจะรวย คุณไม่ทำอะไรเลย สี่สิบ กว่าคุณก็ไม่ทำอะไร ไม่ทำนู่นลอยไปลอยมา ปล่อยเวลาให้ไหลไปกับสายน้ำอย่างไม่มีคุณค่าไม่รู้ค่า พอถึงเวลาดวงดีปั๊บ ห้าสิบ จังหวะชีวิตมีคนชวนทำธุรกิจลงทุน เอ้ยฉันลงทุนไม่ได้ว่ะ ฉันมีเงินเก็บอยู่แค่แสนเดียวว่ะ ต้องเอาต้องเท่าไหร่ โอ้ยใช้สองแสน แต่ช่วงระหว่างที่สี่สิบคุณน่ะ แล้วคุณเก็บหอมรอมริบมัธยัสถ์ปุ๊บคุณลงสองแสนได้เลย เพราะคุณมีตังค์ แต่คุณไม่มีเพราะคุณปล่อยเวลาไหลไป ทีนี้พอโชคมันเข้ามา คนธุรกิจมันเข้ามา คุณมีเงินน้อย คุณก็ได้เงินน้อย คุณมีเงินเยอะเป็นฐาน คุณก็ได้เงินเยอะ มันอยู่ที่กึ๋นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเวลานะ จังหวะชีวิต ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ในเมื่อคุณดี รอจังหวะดี ระหว่างนี้ทำอย่างฮึกเหิมไปเลย ทำไปเรื่อยๆ พอถึงจังหวะดวงดีกราฟชีวิตขึ้น คุณก็กระโจนเข้าไป มันก็เด้งคูณสอง มันจะไม่รวยได้ยังไงล่ะคะ คิดดีมองดี แล้วคุณเป็นคนคิดดีด้วย ฉันต้องมีตังค์ ฉันต้องมีเงิน ฉันจะไปเที่ยวรอบโลก ฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศ ฉันจะขยายสาขา อู้ หัวการค้าสุดๆอ่ะลูกก็น่ารักด้วย สืบทอดกิจการได้ด้วยนะคะ แต่ให้ระวังอย่างเดียวนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ถ้าผิดศีลไพ่ justice เกิดขึ้น เกิดข้อพิพาทระหว่างขึ้นลงขึ้นศาลจะมีปัญหาได้ เราจะเสียเงินเสียทองให้กับความรักได้ เพราะฉะนั้นพ่อม่ายแม่ม่ายแม่ม่ายได้ ต้องไม่มีพันธะแล้ว อย่าขาดเรียบร้อยแล้ว คนหนุ่ม เอ่อ คนที่โสดมาจีบเราอันนี้ได้ แต่อย่าผิดศีล ถ้าผิดศีลคุณจะเสียเงินเรื่องของความรักมหาศาลเลย มันมันมันแบบนี้แหละค่ะพอถึงจังหวะชีวิตมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงแต่ดวงคุณในการเงินกับการงานนี่ฟู่เลยนะบอกแล้วนะคะทำมาเลยทำมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่คิดว่าโชคจะต้องมาให้คิดว่าทำทุกวันให้มันดีที่สุดดีที่สุดพอโชคมันมาปุ๊บกระโดดเด้งลอยกลางอากาศตบแผะเลยค่ะรวยนะคะประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวัยห้าสิบ ห้าสิบเก้าของคนที่เลือกไพ่กองนี้แหมไพ่ก็สอดรับกับไพ่ใบปะหน้าซะด้วยสิดูสิจะไม่รวยได้ไงคะคุณขาเอาไปดูอีกทีให้ยิ้มให้ยิ้มให้ปากฉีกเลยนะคะยิ้มให้มีความสุขคนเราถ้ามีความสุขต้องแสดงออกให้จักรวาลรับทราบว่าเรามีความสุขเราโคตรมีความสุขยิ้มสิยิ้มมีความสุขอมยิ้มเพื่ออะไรคะไม่พอใจหรอไม่พอใจท่านไม่ประทานความสุขให้เรานะมีความสุขก็ยิ้มยิ้มให้สุดสนุกก็หัวเราะให้สุดตกใจหวาดเสียวเล่นเครื่องเล่นก็กรี๊ดให้มันสุดอึดอัดอย่าไปทำอะไรที่มันอึดอัดตัวค่ะชีวิตคนเราต้องมีความสุขกับทุกสิ่งที่เข้ามากระทบแต่ถ้าเรื่องกระทบไม่ดีก็ร้องไห้ก็ช่างแม่งก็ร้องให้มันดังไปเลยเสร็จแล้วสุดท้ายนะพอร้องจบก็จบกันเราต้องเป็นแบบนี้นะคะดีใจก็ดีใจให้สุดร่าเริงก็ร่าเริงให้สุดเพราะอะไรรู้ไหมคะจักรวาลรับรู้จักรวาลรับทราบแรงดึงดูดของของความเชื่อเนี่ยมันดึงดูดสิ่งดีๆมาหาคุณขอให้คุณคิดดีคิดบวกบวกขาดด้วยอย่าบวกบวกลบลบมันไม่โอเคนะคะบอกว่าดีใจด้วยที่คนมาดูคลิปนี้ได้กำลังใจได้แนวทางแล้วนะคะหวังว่าพอโชคดีแล้วคุณจะกระโดดเด้งเลยสองเท่าเลยนะคะให้ทรัพย์รับทรัพย์รับโชคแล้วกันนะด้วยรักและปรารถนาดีถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นวิทยาทานเป็นสะพานบุญหรือกดติดตามหมอวาดด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ไม่พลาดทุกคลิปและคนอื่นที่แชร์ออกไปแล้วได้เขามามาฟังหมอวาดแล้วได้กำลังใจกลับไปได้ความฮึกเหิมกลับไปคุณก็ได้บุญในการช่วยชีวิตให้เขาไม่รู้สึกเซ็งกระต่ายนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ